สวัสดีครับ ปอนจาก Chance Education นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาตอบคำถามที่คนสงสัยกันเยอะนะครับ นั่นก็คือเรียนแพทย์ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยใช้เวลาเรียนกี่ปีกันแน่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาหาคำตอบกันนะครับ ถ้าสนใจเรียนแพทย์ที่ฟิลิปปินส์และต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรืออัปเดตทุกการเปิดภาคเรียน ติดตาม Chance Education ได้ทางเว็บไซต์ Facebook YouTube หรือพูดคุยกับผมโดยตรงได้ทาง Line at Chance Education นะครับ เรียนแพทย์ที่ฟิลิปปินส์กี่ปีจบ มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าแต่ละคนนะครับที่ไปเรียนนะครับก็จะมีสถานะแตกต่างกันนะครับ ซึ่งอาจจะแบ่งกว้างๆได้เป็น สาม กลุ่ม นั่นก็คือคนที่จบม หก นะครับ คนที่จบปตรีสายวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ อย่างเช่นพยาบาลนะครับเทคนิคการแพทย์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็คนที่จบปตรีแต่เป็นสาขาที่ไม่เกี่ยวข้องเลย อย่างเช่นอาจจะจบบริหารมาจบรัฐศาสตร์มาอะไรประมาณนี้นะครับสามกลุ่มนี้จะใช้เวลาเรียนแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ หลักการว่าทำไมแต่ละกลุ่มถึงต้องเรียนแตกต่างกันเนี่ยเคยอธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากอยากจะรู้รายละเอียดนะครับก็ลองคลิกไปดูได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูคนที่จบม หก นะครับก็คือเพิ่งเรียนจบมัธยมจบม หก มาเลยนะครับก่อนที่จะเรียนแพทย์เนี่ยมันจะต้องไปเรียนคอร์สที่เรียกว่า pre-med ก่อนนะครับซึ่งจะใช้เวลาเรียนประมาณ สอง ปีนะครับแล้วจากนั้นถึงต่อไปเรียนแพทย์ได้ก็จะใช้เวลาเรียนอีกประมาณ สี่ ปีรวมแล้ว ก็จะใช้เรียนใช้เวลาเรียนประมาณ หก ปีนะครับคล้ายๆกับที่ประเทศไทยนะครับ ทีนี้ถามว่า pre-med คืออะไร จริงๆ pre-med เนี่ยมันเป็นคำที่คนไทยเรียกนะครับเรียกว่า pre-med pre-med แต่จริงๆแล้วอ่ะคอร์สเนี่ยมันชื่อมันชื่อคอร์สว่า Basic Science หรือว่า บี เอส Biology นะครับ ที่ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยคนต่างชาติคือจริงๆหลักการของมันเนี่ยมันต้องเรียนปอตรีให้จบก่อนนะครับต้องเป็นปอตรีสาขาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยนะครับแล้วถึงจะต่อไปเรียนโทได้ต่อไปเรียนแพทย์นะครับซึ่งเป็นปริญญาโทได้ซึ่งเป็นหลักหลักการเดียวกับของอเมริกานะครับแต่ทีนี้เนี่ยคนต่างชาติไปเรียนที่ฟิลิปปินส์เยอะมากนะครับ มันเลยมีหลายๆมหาวิทยาลัยนะครับที่เขาออกแบบหลักสูตรตรงเนี้ย บี เอส Biology เนี่ยขึ้นมาให้กับให้กับคนต่างชาติเนี่ยแหละนะครับเข้าไปเรียนแล้วเพื่อที่ว่าเรียนจบอันนี้ปั๊บจะได้เหมือนกับว่ามีคล้ายๆกับมีวุฒิปอตรีสายสุขภาพเนี่ยสายวิทยาศาสตร์เนี่ยแล้วก็ต่อเรียนโทที่เป็นหลักสูตรแพทย์ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไอหลักสูตร บี เอส Biology เนี่ยที่มันทำขึ้นมาเป็นพิเศษเนี่ยนะครับมันจะใช้เวลาเรียนประมาณ สามถึงสี่ เทอมนะครับหรือว่าประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งถึง สอง ปีนะครับแล้วก็พอเรียนจบเนี่ยก็คนที่เรียนจบก็จะได้วุฒิปริญญาตรีสายทาง บี เอส ทาง Basic Science ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากเรียนจบก็เลยจะเป็นคนที่พร้อมสำหรับการขึ้นไปเรียนแพทย์นะครับ พอเรียนจบแล้วเนี่ยครับเราก็จะได้เป็นวุฒิปริญญาตรีสายสุขภาพนะครับสำหรับคนที่เรียน บี เอส Biology หรือคนที่จบปตรีสายสุขภาพที่ไทยไปเลยนะอย่างเช่นคนที่เรียนจบพยาบาลนะครับคนที่เรียนจบเทคนิคการแพทย์คนที่เรียนจบคณะสาธารณสุขนะคณะวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นสายตรงเลยนะครับที่สามารถต่อขึ้นไปเรียนแพทย์ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนกลุ่มนี้นะครับก็จะใช้เวลาเรียนทั้งสิ้นแค่สี่ปีคือไม่ต้องเรียน pre-med นั่นเองนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนที่เรียนจบปตรีสาขาอื่น นะครับเรียนบริหารมาหรือว่าเรียนเศรษฐศาสตร์เรียนวารสารศาสตร์เรียนรัฐศาสตร์เรียนนิติศาสตร์อะไรพวกนี้นะครับไม่มันไม่เกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์เนาะก่อนอื่นก็ต้องไปดูว่าที่เขาเรียนมาเนี่ยมันมีหน่วยกิตที่มันเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เนี่ยมันครบถ้วนไหมนะครับตามที่เขาตามที่ คณะแพทย์ของฟิลิปปินส์เนี่ยของมหาลัยในฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเขาเขาต้องการนะครับมันก็จะมีเนี่ยเคมีสิบหน่วยชีวะสิบห้าหน่วยฟิสิกส์ห้าเลขห้าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าปรากฏว่าเอ้ยเออถึงเราจะเรียนอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ใช่พยาบาลอาจจะไม่ใช่เทคนิคการแพทย์อะไรเงี้ยแต่ว่าหน่วยกิตมันครบนะครับมันก็จะขึ้นเรียนแพทย์สี่ปีได้เลยนะครับเอ่อเท่าที่เคยเห็นก็จะมีเป็นวิศวะบางบางสาขานะจะสามารถขึ้นเรียนแพทย์อย่างนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าสมมติสมมติว่าหน่วยกิตตรงนี้ไม่ครบทำยังไงก็อาจจะต้องไปเรียน pre-med เพิ่มนะครับไปไปลงวิชาเพิ่มอาจจะเป็นสักหนึ่งเทอมหรือสองเทอมอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาโดยรวมของคนที่จบป.ตรีสาขาอื่นๆมันก็เลยจะกลายเป็นประมาณห้าปีนะครับคราวนี้ยังไม่จบนะครับพอเรียนแพทย์จบมาไม่ว่าจะเป็นจบหกปีห้าปีสี่ปีอะไรก็ตามคือคือพอจบได้ได้วุฒิแพทย์มาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะต้องไปฝึกนะครับจะไปต้องไปเป็นแพทย์ฝึกหัดมาสมัครเป็นแพทย์ฝึกหัดที่โรงพยาบาลในไทยต่ออีกหนึ่งปีนะครับถึงจะมีสิทธิ์สอบใบประกอบครบถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วจริงๆเราก็ต้องนับช่วงเวลาหนึ่งปีนี้ด้วยก่อนที่เราจะเป็นแพทย์ได้โดยสมบูรณ์นะครับดังนั้นสรุปนะครับคนที่จบม หกจะเรียนประมาณหกปีนะครับคนที่จบป.ตรีสายวิทย์สุขภาพแล้วนะครับจะเรียนประมาณสี่ปีแล้วก็คนที่จบป.ตรีสาขาที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรใดเลยนะครับก็จะใช้เวลาเรียนประมาณห้าปีนะครับแต่ว่ามีดอกจันไว้นิดนึงก็คือว่าเอ่อมันจะมีมหาลัยเหมือนกันนะครับที่เอ่อที่เขาที่เขาเขาถือว่าเขาเขารับแล้วก็สามารถขึ้นไปเรียนแพทย์ทันทีได้เลยนะครับก็อันนี้สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเรียนเอ่อหกปีสี่ปีหรือห้าปีมาก็ตามก็อย่าลืมบวกหนึ่งปีนะครับสำหรับการฝึกที่โรงพยาบาลในไทยไปด้วยนะครับก็จะใช้เวลาประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ไปเรียนแพทย์ที่ฟิลิปปินส์นะครับ